เอ่อ ใช่ เข้า มีลม ใช่ ตันเกินไป
เอาตัวใหญ่ๆ
มีอะไรนะแถวนี้
อีซี พามาอีซีครับ
ปลาเก๋ามีไหม
ฮะ
ปลาเก๋า
มัน ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อันนี้มันลอยเอาอีซี เอาไปใหญ่ก่อน ตัวยาว
ป๊อปทำยังไงอ่ะไม่มี ต้องใช้กุ้งเหรอ
เดี๋ยวให้
นะคลิปนี้ก็เราจะออกมาลอยสายอีซีกันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องหาเหยื่อ นะครับตามธรรมเนียม หาเหยื่อก่อน ผมก็จะใช้ส่วนมากผมจะใช้ปลาสายแดงแล้วแต่ครับ เป็นปลาโม่งก็เอา นะครับปลาทูยิ่งดีเร็ว นะครับถ้าไม่มีก็เป็นทรายแดง นะครับก่อนอื่นเราก็จะ ขังไว้ก่อนนะครับพักฟื้นให้เหยื่อมันแข็งแรงก่อนแล้วค่อยทำเหยื่ออันนี้ ไซส์นี้จะเล็กไปครับเดี๋ยวเราขังไว้ก่อน นะครับเหยื่อที่เราใช้ตก หน้าดินก็จะเป็นนี่ครับ เป็นปลาเก๋ยนะครับเหยื่อเทพ ของเรา นะครับ ปลาชอบกินครับ ปลาเก๋ย หาง่ายนะครับตามสะพานปลา เกี่ยวง่ายๆตกง่ายๆครับ กินเร็วกว่าหมึกนะครับอ่ะปล่อยลงไปเลยครับ หาเหยื่อก่อนครับ หาที่เหยื่อที่มันได้ไซส์ก่อน
เป็ดประมาณเงินเข้าสามตัว
เราได้เหยื่อแล้วนะครับปล่อยไปแล้ว นะครับกำลังเริ่มปล่อยกัน เดี๋ยวได้ลุ้นกันครับ ว่าจะโดนไม่โดนนะครับ มา รอลุ้นครับ เนี่ยเข้ามานี่มันก็มีลุ้นนะปลาเก๋ามันก็มีลุ้นปลาเหลืองพวกปลาเหลืองปลาเก๋า
กุ้งเป็น กุ้งเป็นก็20
นี่ลงไปนี่มันจะเป็นแนวหินครับ ปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆ ตื้อๆ แดงใหญ่
โอ้ไซส์ต่างกัน
โอ้กินเหยื่อกุ้ง น้ำลึกด้วย กี่ตัวสองตัว โอ้
โดนเหรอ
ไม่โดนปลาเก๋าอะ เก๋าเก๋าเก๋า เบสอะดีหน่อยไม่เหนื่อยนะไม่ต้องโยก
อืม
หวดอย่างเดียว ตาเหลือกอะ ไม่น่าใหญ่อะคันไม่โก่งเลย ได้อยู่
ไม่เย็ก เสา
อยู่
แล้ว
เก๋าเอา
หลุดอ่ะ
กิ๊กกิ้งกิ๊กกิ้ง เดี๋ยวใครจะใหญ่กว่ากัน
หลุดหรือเปล่า
โอ้ เก๋า
เอา
มึงเก๋า ของผมก็เก๋าโอ้ตัว อ้าว
อ้าว
เอาไอซีล่อแล้ว เก๋าตัวน้อยครับ เดี๋ยวปล่อยพักฟื้นไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยปล่อย นะครับเพราะว่าน้ำมันลึก โอ้ โอ้ โอ้สับแล้วก็อยู่แล้วนะ ตาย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  โอ้เดี๋ยว ปั่นแทบจะไม่เข้าอ่ะ หลุดแล้วเจ๊เอ้ย โอ้ย ปลาทีเดียว อุ้ยห่างขึ้นหน้าน้ำแล้วปลา ตายตายตาย เบ็ดเพิ่งจะมัดใหม่ด้วย โอ้ยสามทางอะ พับเลยอะ สลิงแตกเลย แกตัวนะอย่าให้หลุดนะ <laughs> หนักไหมครับ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
<laughs>
ปลากำลังขนมไม่ดิ้นเลย
ใจลงไม่ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวเขาก็ว่าอีก ปล่อยหลุดปล่อยขาดแล้วก็ว่าอีกโดนอีกเอ้ยโดน โอ้ มียายตัวนี้มียาย
ตัวเดียวกันแล้วมันเนี่ย
ตัวเล็ก
ไม่ฮะ
ตัวเล็กขัน
ไอ้นู้นโกงกว่า บอกให้สายแดงกินจิ๊กใหญ่
มีตัวเล็ก
นี่นของเจ๊นั่นได้ลุ้นเนาะ
โอ้30 เมตร
ติดว่ะ โอ้ เก๋าไม่เก๋า ขึ้นยังเก๋า
โอ้
โอ้นึกว่าลูกหมู
มาพันนี้ด้วย เออ
ลูกหมูอะไรตัวแค่นี้ แค่ปลาอะไร
เอ้
สายแดงกิน <laughs>
ย
โอ้ย แหมเบ็ดเบลเลอร์เบล่าโอ้สายแดงเอ้ย
ตัวเท่ากับชิ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย โอ้ยตัวอุ้ยกูสลัดไหม อุ้ยใช่ด้วยเดี๋ยว โอ้ยใช่ด้วยโอ้ โอ้ย
จริงด้วย
ตั้งกงตั้งไกล
มับเขาให้
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้
ติดฝ้ายผูกแขน อุ้ยหลุดพอดี
อ๋อบุญนาย
อุ้ย
อุ้ยสายขาดเลย
ขาดปะ
ขาด ผลิขาดเข้าปากปลาเรา
เบ็ดหลุดอยู่ที่ปากมั้งระวังเงี้ยคมมะ
กัดปลากัด
นั่น ไม่ฟันมันคม
อืม
ได้เลือดเลย
คมขนาดนั้นเหรอโอ
อุ้ยมันคมฟันมั้นคมมันเขี้ยว
อืม
ใช้ครีมเบ็ดมัน
เฮ้ย
มา
คมขนาดนั้นเหรอโอ้
แบบนี้
มันมีดนะปากดูดิ
ฟันมันคม
ฮาลีหรือเปล่า
อืมไม่ใช่
ฟันมันคมอ่ะ
ฟัง
ฟันมันคม
ออกไม่ได้อีกที
ไม่เป็นไรครับ
ถ่ายรูปให้
อ่ะ
ไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่มีโทรศัพท์ ได้ก็เสือเลย
โอ้เอาโทรศัพท์มา
สิ่งที่ต้องการ อยู่ข้างในนะครับ ได้ไหมมาผมไปเอาให้ก็ได้
หนังยางหาย
นี่ของผมก็มี
อุ้ย
รูดเอาในนั้นนะครับ
เลือด
เดี๋ยวเก็บสัมภาระครับ ถึงฝั่ง
น้ำจิ้มได้ยัง
ได้ละ
ใส่น้ำจืดน้ำ